ใบสุดท้ายขอเถอะ หมวกหรือคอร์สอะไรก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเสี่ยงดวงนะครับ ว่าเราจะรุ่งหรือเราจะร่วงนะครับ โดยที่ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาเปิดไข่ครับ Amirst Scroll ยี่สิบ ใบนะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาท โดยที่ไข่ใบนี้มีของแร่ที่ดูแล้วออกง่ายนะครับ เป็นจำนวนเยอะอยู่เหมือนกัน ผมเห็นว่ามันออกง่ายนะ แต่เราจะมาดูว่าเราอ่ะจะได้มันไหม ไอ้ที่ผมอยากได้จริงๆเลยก็น่าจะเป็นปาก เอ เอส พี ดี ครับ ที่มันบวก เอ เอส พี ดี หนึ่ง ตรงๆเลยเนี่ยแหละ ส่วนที่เหลือก็เฉยๆแล้วกัน ดูซิวันนี้เราจะเกลือไหม ดึงมาเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจมันดึงได้เลยไหม ยี่สิบ ใบ ยี่สิบ ใบก็ เก้าพัน แคส โอเค มันบอกว่า ก่อนกดคิดดีๆก่อนนะ ต้องใช้เงินใช้ทองหรือเปล่า แต่เราไม่สนครับ เรากดเลย เราจะมาเสี่ยงดวงกัน โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับ ยี่สิบ ใบ โดยที่ไข่ใบนี้ก็จะมีเกลือเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ได้มาเลยแล้วคิดซะว่าเราได้ของปั๊มมาแล้วกันเนาะ เอาไว้เก็บเลเวล ปลอบใจตัวเองไปเบาๆ โดยคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นผมจะไม่ตัดเลยนะครับ ก็ถ้าผมพูดตะกุกตะกักยังไงหรือว่าไม่คล่องยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดีขึ้นกว่านี้เพื่อนๆจะได้ smooth มากกว่านี้ ส่วนเรื่องไมค์เห็นมีหลายคนถามมานะครับว่า เอ่อ ทำไมมันเสียงยังดูอู้ๆหรือซ่าๆหรือเหมือนอยู่ในน้ำตกเนี่ยครับ พอดีผมใช้ไมค์จากโน้ตบุ๊กนะครับ ผมยังแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันเป็นที่เสียบ ไมค์ สามจุดห้า นะครับ ซึ่งผมเสียบไปแล้วมันค่อนข้างจะเบามากในไมค์ที่ผมซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเวลาแก้ไขสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็รบกวนทนฟังตรงนี้ไปนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้แย่มาก แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับดีที่สุดนะครับ แต่เดี๋ยวผมกำลังจะแก้ไขแน่นอนครับ เพราะว่าภายในเดือนหน้าเนี่ย ผมจะทำการ live stream ขึ้น YouTube แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาร่วมพูดคุยในระหว่างที่ผม live stream ได้นะครับ โอเค พูดมามากมายแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆรอกันว่าทำไมเอ็งไม่เปิดสักที หรือมึงไม่เปิดสักที งั้นเรามาจัดกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เราอยู่ในห้องที่เงียบๆ ปลอดคนอย่างนี้ เปิดเช้าๆอย่างนี้ คนน้อยๆอย่างนี้ คนไปทำงานกันหมด เราต้องจัดแล้วครับ ผมขอจัดทีละห้าใบก่อนนะ เริ่มแล้ว สาม สอง หนึ่ง มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ห้าใบแรก ได้ดีสุดอะไรเนี่ย ไว้ เอช พี Increase มานา อืม รู้สึกเค็มๆยังไงไม่รู้นะครับ อ่ะ ห้าใบต่อไปจัดไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง หนึ่ง สอง โอ้โห ถึงกับขั้นซ้ำ สาม สี่ ห้า โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมเดินก่อน เดินออกไปอีกห้องหนึ่งก่อน เผื่ออะไรจะดีขึ้น อ่า ห้าใบต่อมานะครับ หนึ่ง สอง สาม โห ไลท์ไว้บล็อกมายาวๆเลยนะครับ สี่ เอ้ย ได้ดาบ เอ้ย ผมได้ดาบ เฮ้ย อย่างน้อยก็ขายได้ไว้ อย่างน้อยก็ สองสาม เอ็ม ครับ สุดยอดเลย ได้ดาบ กี่ใบแล้วเนี่ย ดีใจจนลืม จนลืมไปเลย สี่ ห้า อ้าว เปิดเกิน เปิดไปหกใบ โอเค ได้ดาบมา นี่นะครับ ดาบ Magic Blade ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนมันไม่แพงแล้วล่ะ แต่เราก็เดี๋ยวลองไปขายดูแล้วกันว่ามันจะได้ เดี๋ยวเราลองไปดูในตลาดว่ามันจะได้สักกี่ กี่ เอ็ม เนาะ โอเค สี่ใบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย ได้ armor armor Shadow ดีไหมไม่รู้ ดีใจไว้ก่อน Flame เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพและทางเวท ต่อ monster ธาตุไฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธาตุไฟนั่นแหละครับ ทุกๆการอัปเกรดสองชิ้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ขึ้นชื่อเราอะ น่าจะเกลือเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ สำหรับดาบอันนี้ โอเค เจ็บ ถือว่ายังเจ็บตัวน้อยนะครับ แต่ก็เจ็บแหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ โอเค คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงถ้าชอบหรือถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆต่อไปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ที่ผมเปิด อ่า มีดกับเฟรม เอ้ย ดาบกับเฟรมได้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คราคาให้ดูนะครับ ว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ดูว่าเราจะเจ๊งหรือเราไม่เจ๊งนะครับ ให้เราติ๊กที่ขายและติ๊กค้นหารายการคำทั้งหมดนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราจะ อ่า ค้นหาสินค้าที่เราต้องการเนี่ยได้ยังไง อ่ะ คลิกไปที่ช่องไอเทม พิมพ์ชื่อครับ Magic M A G I A C A L พิมพ์แค่ Magic ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ Magic Blade นะครับ ก็ รา รา ราคา ลิ้นพัน ราคาราวๆอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เอ็ม นะครับ ผมตีต่ำๆไว้เลยแล้วกัน ว่า สี่ถึงห้า เอ็ม ก็คิดว่าก็เจ็บตัวแหละครับ เพราะว่า สี่ถึงห้า เอ็ม ก็จะประมาณ สองร้อย กว่าบาท สองสามร้อย เราก็ถือว่าเราได้ยามาใช้แล้วกันเนาะ แล้วก็เปิด อ่า สนุกสนุกไปแล้วกัน ส่วนเฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูให้ว่ามีคนขายไหม แต่ผมน่า น่าจะเอาไปใช้เอง เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บ ผมเก็บเลเวลแล้วฟาร์มอยู่ที่แมกมา เดี๋ยวผมจะไปตีบวกสักสี่ก็พอครับ มันจะป้องกันธาตุไฟเพิ่มอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ L A M E เฟรม อุ้ย โทษกดไม่ติด มีไหมเอ่ย อ่า ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเค ซึ่งก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่แลอะไรหรอกครับ ก็เป็นของปกติบ้านๆ ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะเอาไปตีเองแล้วใช้มากกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบจริงๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ